สวัสดีครับ พบกับฟาร์มกีต้าร์ฟาร์มยามเย็นอีกแล้วนะครับ วันนี้พามาชมแพะกินหญ้ายามเย็นนะครับ ที่หลังฟาร์มของเรานะครับ มันก็จะแห้งแล้งหน่อยนะครับ ทุกคน เพราะฝนมันไม่ตกนะครับหญ้าเลยไม่ค่อยมีนะครับ อันนี้ปล่อยมาหากิน ยอดหญ้ามาเดินเล่นวิ่งเล่นเฉยๆนะครับ คลายเครียดนะครับ ให้เขาผ่อนคลายด้วยนะครับ นี่นะครับ ลูกแพะของเราก็มาด้วยนะครับ พามากินหญ้ายามเย็นนะครับ ฟาร์มของเรามีแพะหลายสายพันธุ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาแนนลูกผสม บอลูกผสม หรือชามี่ลูกผสมก็มีนะครับ นี่นะครับ แม่นี้ครับ บอชาแนนนะครับ เป็นลูกผสมบอชาแนนนะครับ ก็เป็นสายให้นมอยู่แล้วนะครับ ชาแนน อันนี้ก็จะเป็นแองโกนะครับ มันก็จะมีหลายสายพันธุ์นะครับ
พี่โอกิน
ฝนก็ไม่ตกนานแล้วนะครับ ทุกคน ทางบ้านเป็นกันยังไงบ้างครับ ฝนตกดีกันบ้างไหมครับ ที่นี่แห้งแล้งนะครับ ไล่มากินหลังบ้านนะครับ หลังบ้านแล้วก็จะมีพวกป่ากล้วยด้วยนะครับ พอหลังบ้านของเราเป็น ชายห้วยชายคลองนะครับ นี่ก็เป็นพ่อพันธุ์หลักของเรานะครับ เป็นสายผสมเหมือนกันนะครับ บอชาแนนนะครับ สายนี้ บอเขาให้โครงสร้างใหญ่อยู่แล้วนะครับ ส่วนสายชาแนนก็จะเป็นสายให้น้ำนมนะครับ มาเราเอามาทำพ่อพันธุ์เพื่อจะเอาลูกที่ ได้ทั้งเนื้อได้ทั้งฐานนมใหญ่นะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นอันนี้ก็เป็นบอนะครับ อันนี้ได้มาราคา หนักเหมือนกันนะครับ แม่นี้ บอคอแดงเนี่ยนะครับ เพราะเขาเป็นสายพันธุ์ของเขาแล้วครับ แต่ก็ราคาพอจับต้องได้ครับตัวนี้ ไปขอแบ่งเขามานะครับ พ่อพันธุ์ของเราอายุ2 ขวบแล้วนะครับ แต่เขาไม่ค่อยแรงเขาเท่าไหร่นะครับ นี่ครับก็จะเป็นชายห้วยชายคลองแบบนี้นะครับ น้ำก็แห้งแล้วนะครับ ตอนนี้ ชาวบ้านเขาเอาดึงน้ำใส่ไร่นาไร่มันกันนะครับ ไร่อ้อยนะครับ น้ำยุบเยอะนะครับ เห็นก่ำนะครับ นี่ครับ รอบๆบริเวณฟาร์มของเรานะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟาร์มของผมนะครับ ตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
แม่มันตายแล้ว